เรียนเชิญนะครับท่านที่เดินผ่านไปผ่านมานะครับท่านใดนะครับที่
นี่เขาจ้าเอ๋ด้วยแม็ก
มีจิตศรัทธานะครับอยากจะทำบุญนะครับ
เขาจ้าเอ๋นะหันมาจ้าเอ๋แล้ว
กับองค์เจ้าพ่อเจ้าแม่ปากน้ำโพนะครับเรียนเชิญนะครับมากราบไหว้ขอพรท่านนะครับเพื่อให้ครอบครัวและตัวท่านนะครับมีแต่สิ่งดีๆนะครับ
ไปสวัสดีเขาสวัสดีแล้ว
ชีวิตร่มเย็นเป็นสุขนะครับทำอะไรสมความปรารถนานะครับ เรียนเชิญได้เลยนะครับทางคณะกรรมการเรานะครับได้จัดเตรียมนะครับธูปเทียนนะครับเพื่อให้ท่านนะครับกราบไหว้สักการะนะครับธูปเทียนนะครับทำบุญตามกำลังศรัทธานะครับ ส่วนน้ำมันตะเกียงนะครับขวดละ30 บาทนะครับน้ำมนต์นะครับ นำกลับบ้านไปปะพรมนะครับขวดละ20 บาทนะครับ หรือท่านใดนะครับต้องการส้มมงคลหรือข้าวสารมงคลนะครับ
จ้าเพื่อนไปกับเพื่อนไปกับเพื่อน มาแล้ว
ไปรับประทานนะครับท่านยังได้ลุ้นรางวัลด้วยนะครับจากลอตเตอรี่นะครับที่ติดไปนะครับชุด
เอาป่ะ
แน็กเข้าไปดิ
หนึ่งนะครับราคา200 บาทนะครับ
เขาอยู่เฉยแล้วเนี่ย
ได้ป่ะ ไปครับพี่มิ้งไปมิ้งไป
มิงพาน้องเอาไปลูกมา ไปดิ <laughs>
นี่ไปถ่ายคู่กับเสือนู่น ไม่ถ่ายสิงโตอ่ะ
ไปเลยไปด้วยเอา
ไปกลับ กบถ่ายแล้ว ไม่ยืนเก่ง
ชมได้นะครับลอตเตอรี่พร้อมข้าวสารมงคลนะครับสามารถนำไปหุงได้นะครับชุดละ200 บาทนะครับ
โน่นเดี๋ยวฟังคุณพ่อก่อนครับ
วัตถุมงคลนะครับเริ่มต้นที่
ไปกับเสือเปล่า
59 บาทนะครับเป็นพวงกุญแจน่ารักน่ารักนะครับ
เขานั่งสวัสดีแล้วไป
สำหรับปีมังกรนะครับเป็นพวงกุญแจมังกรนะครับน่ารักตะมุตะมินะครับ
นั่งสวัสดีแล้วรอแม็ก นั่งรอแม็ก
พกติดตัวไว้นะครับ
เดี๋ยวฟังคุณพ่อก่อนไม่ต้องเข้าแต่มาฟังคุณพ่อก่อน ฟังคุณพ่ออธิบายก่อน เขาก็เหมือนไอ้ไดโนเสาร์นั่นแหละเขาก็เป็นคนเป็นเพื่อนเรานี่แหละแต่เขาใส่หัวมังกรสิงโตกันเข้าใจเปล่า น่ะ เวลาเขาเปิดหน้ามาเขาเหมือนเพื่อนแม็กนั่นแหละ หน้าคนนั้นน่ะคนนั้นน่ะเขาเตรียมรอน่ะ
ขณะนี้นะครับ
เห็นว่าที่เขาใส่กางเกงแบบนั้นน่ะเขาเตรียมรอเปลี่ยนกัน
พิธีการเปิดนะครับเริ่มแล้วนะครับ
มิงอะไรติดผมพ่อเอาออกดิ
ท่านใดที่อยาก
เขาจะเปลี่ยนกันเล่นเปลี่ยนกัน
ชมนะครับพิธีเปิดของงานเทศกาลตรุษจีนปากน้ำโพนะครับท่าน
บนผมพ่อตรงกลางอ่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับเนี่ยมาแล้ว
จะได้ชมนะครับขบวนแห่ต่างๆนะครับบนเวทีนะครับ
แล้ว
รวมถึงนะครับองค์สมมุติเจ้าแม่กวนอิมนะครับ รวมถึงแสงสีเสียงตะการตาและก็พลุอันยิ่งใหญ่นะครับ วันนี้นะครับมีศิลปินนะครับมาร่วมเปิดกับคณะกรรมการและชาวนครสวรรค์จะเป็นมาริโอเมาเลอร์นะครับท่านใดที่สนใจอยากจะชมพิธีเปิดนะครับเรียนเชิญเวทีหาดทรายด้านล่างได้เลยนะครับ
นี่ทางนี้ก็มาแล้วเนี่ย
นะเขาโผล่หัวว่า
แหมมาเลยมาเล่นกับแม็กเห็นไหม เอามาเล่นกับแม็ก
ท่านที่เดินผ่านไปผ่านมานะครับอยากจะทำบุญนะครับกราบไหว้องค์เจ้าพ่อเจ้าแม่นะครับกราบไหว้อากงอาม่านะครับท่านสามารถทำบุญแล้วแต่กำลังศรัทธาท่านนะครับ
ไปดิเขาอยากเล่นด้วยแต่เขาออกมาจากตรงนี้ไม่ได้ เขาห้ามออกมาจากกรงไปเล่นกับเขาเนี่ย เนี่ยน้องก็ไปด้วย
เราจะมีธูปเทียนนะครับให้ท่านนะครับได้ไปขอพร
จับมือน้องไป